สวัสดีครับ ผมธนกร ทุดีจากช่อง Thailandkit นะครับ วันนี้จะมารีวิวผลการติดตั้ง เครื่องกรองน้ำประปา Philips AquaShield AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ นะครับ หลังจากใช้งานมา สี่สิบ วัน ในรูปนะครับ ก็จะเห็นคราบตะกอนนะครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็เริ่มเห็นคราบตะกอนในตัวฟิลเตอร์แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะต้องทำการล้างแท้งเก็บน้ำของผมนะครับ เพื่อทดสอบนะครับ ไหนๆเราจะติดแล้วนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ให้ดูก่อนว่าความสกปรกของตะกอนที่อยู่ในแท้งน้ำนะครับ ของผมเป็นยังไงนะครับ ผมถ่ายน้ำทิ้งนะครับ จนเหลือน้ำประมาณนี้นะครับ เนื่องจากท่อน้ำทิ้งมันอยู่สูงกว่าพื้นของแท้งน้ำนะครับ เราจะเป็นต้องใช้ตัว ไดรเวอร์นะครับ ไดรเวอร์หรือปั๊มจุ่มนะครับ แบบนี้เข้ามาช่วยในการที่จะดูดตะกอนออกนะครับ ผมก็ใช้วิธีการเปิดน้ำเข้าไปในแท้งเพื่อให้ตะกอนมันกระจายตัวนะครับ แล้วก็ใช้ตัวปั๊มจุ่มนะครับ ดูดตัวพวกเศษตะกอนที่รวมอยู่ในน้ำออกไปนะครับ ก็ทำหลายๆรอบนะครับ เปิดน้ำอาจจะใช้ไม้ถูพื้นนะครับ ที่มีลักษณะด้ามยาวๆ คนน้ำให้กระจายนะครับ ให้ตะกอนมันกระจายเพื่อตัวปั๊มจุ่มจะได้ดูดตะกอนออกให้หมดนะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะเสียเวลาและก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะแท้งที่ไม่เคยล้างมาก่อน ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่จะอยากจะล้างแท้งนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ต้องใช้ไดรเวอร์ตัวนี้ก็เป็นผลจากการที่ผมติดตั้งตัวกรองน้ำ Philips นะครับ AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ ผ่านไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ น้ำก็จะมีลักษณะใสแบบนี้นะครับ ก็ไม่เห็นตะกอนนะครับ ก็ตอนนี้พอใจมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็รอไปประมาณ สี่สิบ วันนะครับ เพื่อมาดูน้ำในแท้งนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตะกอนมีมีไหมนะครับ ก็ปรากฏว่าผมเห็นตะกอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นผลจากการติดตั้งนะครับผมจะให้ดูชัดๆนะครับ แบบนี้นะครับ ตะกอนก็ยังมีอยู่นะครับ ก็อยู่ตามก้นของแท้งนะครับ ทั้งๆที่ผมก็ล้างสะอาดไปก่อนหน้านั้นนะครับ เมื่อดูสเปคนะครับ Philips Aqua Shield AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ นะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบ ไมครอนนะครับ ตัวกรองสแตนเลสของมัน แต่เนื่องจากสิ่งปนเปื้อนในน้ำนะครับ ขนาดโดยประมาณที่ผ่านกรอง สี่สิบ ไมครอนได้นะครับ อย่างทรายหยาบนะครับ ห้าสิบถึงสองร้อย นะครับ ก็ผ่านไม่ได้อยู่แล้วนะครับ สนิมเหล็กก้อนเล็กๆนะครับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ไมครอน ตัวนี้ก็ผ่านไม่ได้นะครับ ส่วนปัญหาของเราคือ ตะกอนดินละเอียดนะครับ มันมีขนาดอยู่ที่ ห้าถึงสามสิบ ไมครอนนะครับ ซึ่งเล็กกว่าตัว Philips Aqua Shield AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้นี่เองที่มันผ่านไปได้นะครับ ซึ่งก็อาจจะมาจากน้ำประปาหรือไม่ก็อยู่ตามในท่อนะครับ ส่วนพวกแบคทีเรียนะครับ ขนาด ศูนย์จุดสอง ถึง ห้า ไมครอน ก็ตัวนี้กรองไม่ได้อยู่แล้วนะครับ รวมทั้งไว ไวรัสนะครับ มันขนาดเล็กมาก ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะติดตั้งนะครับ ก็ต้องเผื่อใจไว้นะครับว่ามันจะได้ประมาณนี้ เนื่องจากสเปคของมันนะครับที่ สี่สิบ ไมครอน เราอาจจะมองภาพไม่ออกนะครับ ก็ใช้ตารางนี้ดูได้นะครับว่าขนาดแค่ไหน ขนาดของตะกอนแค่ไหนที่ผ่านได้นะครับ อย่างตะกอนดินนี่ก็เอาไม่อยู่นะครับ ก็ถ้าอยากจะให้แบบน้ำใสจริงๆ ก็ต้องเพิ่มตัวฟิลเตอร์ที่เรียกว่า พี พี Filter นะครับ ซึ่งมันกรองได้ ห้า ไมครอนนะครับ แต่อัตราการไหลของน้ำก็จะลดลงมากนะครับ ก็ต้องประเมินกันเอานะครับ ก็ใครที่อยากจะติดตั้งตัวนี้ก็ดูคลิปนี้นะครับ เพื่อใช้พิจารณาก่อนตัดสินใจติดตั้งนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ